สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ
ว่า สัตว์ ทั้งหลาย
Minecraft Map Lifeboat กันเหมือนเดิมนะ
เมื่อโดนเพราะกาม
เย่ก็
คือตาหูจมูกลิ้นกาย
หลังจากที่เรารีวิวการเล่นไปแล้วเนาะ
ถูกข่ายรัดตรึงไว้แน่น
เราก็จะมารีวิว
ถูกเครื่องมึนเมาคือตัณหาปกคลุมไว้
การ กระโดดบ้างดีกว่า
ถูกเครื่องผูก
นี่สีแดงนะคะ
คือความประมาทผูกพันไว้
มีสองฝั่งนะ
เหมือนปลาในข้อง
เราไปเอาฝั่งนู้นดีกว่า
สัตว์เหล่านั้นจึงไปสู่ความแก่และความตาย
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวตรงหิมะตรงนี้นะด้านล่างเนาะ
เหมือนลูกโค ที่ยังไม่บดนมวิ่งตามแม่โคฉะนั้น
โอเค ก็โอเคนะคะ นี่
เชียร์มวยมันๆ ชมการออกอาวุธรอบตัวในศึกเจ้ามวยไทย
โอเค
ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครพักก่อติดข่าวสั้น
เราก็โดดไม่เก่งหรอกนะ
Flash News จบแล้วพบกับ Take Me Out Thailand ค่ะ
แต่เราจะมารีวิวทีละอย่างเนาะ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ กระโดดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ ฮึบ กระโดดไม่ได้อะ โอเค ขอรอสักครู่ โอเค มาแล้ว เรากำลังจะกระโดดแล้วค่ะ เย้
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
โอ้ยเย้ โอ้
อายิโนโมโตะ
นี่
น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น วุ้นเส้นตราหงส์
เราจะเล่นไปสัก สามสี่ นาที ห้า นาทีนะ
จานแรกนะครับคะแนนนะครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่านให้มานะครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าไปถึงตรงนั้นเราจะหยุดเลยคลิปเลยนะ เราจะหยุดคลิปเลยนะ ให้เขาไปก่อน ให้เขาไปก่อน
วันนี้เปิดได้ดีมากสำหรับเชฟชุมพล
นี่
อ่ามาแล้ว
มาทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมอ๋อนี่เอาดีเอาดีหมึกเอาดีเอาดีเอาดี
อ่านี่ไง
นะฮะนี่คือดีหมึกนะครับวันนี้พลิกเป็นอาหารไทยด้วยเดี๋ยวต้องดูว่าต้องพลิกแพลงกันขนาดไหน
ไปเลย โอ้ตก โอเค มาถึงบันไดแล้วยากมากบันไดอะ
ครับ
นี่ไง
ครับแล้วตอนนี้ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ทันกระโดดเลย เอาใหม่ เอาใหม่
หมู
สรุปยัดได้
อ่าดูดิหมูใหญ่แล้วจะเดี๋ยวก่อนให้คนละตัวเหรอ
เอาใหม่ เอาใหม่แป๊บหนึ่ง
กินไงหมดอ่ะ
เฮ้ย ตายแล้ว
เหลือถึงพวกเราแน่เลยอย่างเงี้ย
เหลือถึงแน่นอน
เรากระโดดไม่ถึงแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่มี อ่าแต่ปลาหมึกนี่ยังสดอยู่นะและนี่ไม่ได้ลอกหนังด้วย
อ่ามาแล้วครับเชฟชุมพลทำอะไรต่อครับ
เฮ้ยนี่เป็นแป้งหรืออะไรฮะ
ใช่มันเลยงงๆอยู่เนี่ย
กลัวกระโดดไม่ถึงมากเลยนะคะ
เมื่อกี้มันใส่ของเกลือลงไปด้วย คุณจะคิดครับนี่ก็คือเนื้อปลาหมึกนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไปปั่นนะครับวัตถุดิบอันนี้นะครั้บจะถูกเอาไปยัดในตัวปลาหมึกนะครับ
ฮึบ ฮึบฮึบ โอ ยเจ๋งเจ๋ง ฮ
ในึเมนูปลาหมึกสอดไส้ย่างซอสสามรส
บ โอ้ มันไกลมากเลยนะตรงเนี้ยตอนแรกที่เขาเล่นน่ะ
เดี๋ยว
เขายังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะ
เหมือนมูสปลาหมึก
นี่ เย้
เอ่อทางพี่ตุ๊กตาใช้หมู
ผ่านแล้ว ตรงนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะ นั้นเดี๋ยวเรากระโดดฝั่งนี้ได้ไหม ไม่เอาอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะโต้กันไง โอเคนะ
ก็จะถือว่าเป็น
ถึงแล้วนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
มา